วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะคะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง เดือนเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้แจกหลักร้อย ปกติการแจกสิ้นเดือนก็คือนุชจะแจกตั้งแต่ในคลิปเมื่อวานนะคะ แต่ว่าเมื่อวานไม่สะดวก เพราะว่าเมื่อวานอยู่ระหว่างการเดินทางก็ไม่สะดวกทำคลิปให้ วันนี้ก็เลยมาแจกย้อนหลังให้สำหรับน้องๆที่รอคลิปสิ้นเดือน ก็วันนี้ค่ะ วันนี้สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ ใครที่ไม่ดูคลิปแล้วใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้าม แล้วถามว่ารับยังไงโค้ดอั่งเปาคืออะไร โค้ดคืออะไรไม่เข้าใจก็ดูคลิปนะคะ จะได้เข้าใจ ไม่ดูก็ไม่เข้าใจ ส่วนคนที่ไปคอมเมนต์ในคลิปที่ อืม มันผ่านไปหลายเดือนหลายวันแล้วก็ ก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่านุชถือว่านุชบอกไปในรายละเอียดรายละเอียดทุกอย่างใน ใน ในไลน์เรียบร้อยแล้วว่า keyword มันมีอายุเท่าไหร่ โค้ดอั่งเปามันมีอายุกี่วัน ถ้าเรามาช้ามาไม่ทันมันจะเป็นยังไง อืม ไม่รู้นะ เพราะว่าพี่ถือว่าพี่บอกหมดแล้ว จะให้มานั่งพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆมันก็ไม่ ไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะว่านุชเข้าใจว่าน้องๆหลายคนก็เบื่อที่จะฟังถูกป่ะ คือพี่ก็เบื่อที่จะพูดเหมือนกัน แต่ว่ามันจะให้ไม่พูดเลยมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีเยอะ เยอะจริงๆสำหรับคนแบบนี้ คือไอ้เงินก็อยากได้ของเขา ถูกป่ะ เงินก็อยากได้ของเขา แต่ว่าพี่ก็ประกาศตลอดนะว่าพี่ลงคลิป ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่ม บางคนน่ะมาคอมเมนต์ตั้งตีสองตีสามบอกว่าไม่เคยทันเลย มันจะได้ได้ยังไงล่ะคะ ก็อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ไงว่าพี่ลงคลิป ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่ม เราผ่านไปนานขนาดนั้นน่ะ ได้สิแปลก ถูกป่ะ เออ มัน มันไม่ได้หรอก ขนาดคนที่เขาดูคลิปนะตอนนั้น เพียงแค่เสี้ยววินาทีเขาก็ยังไม่ได้เลย ใครที่ ใครที่ไม่เคยได้เลยก็เอาใจช่วยนะคะ นุชอยากให้ได้จริงๆ เพราะว่าพี่ก็อยากให้คนที่เขาดูคลิปจริงๆได้ไป แต่ว่าอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะ ว่าใครจะได้หรือไม่ได้ มันอยู่ที่ระบบ มันอยู่ที่ระบบ มันอยู่ที่มือถือของเรา มันอยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานะคะ ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ วันนี้แจกพิเศษแจกหลักร้อย เอ่อ วันนี้นะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตสร้างโค้ดให้สองอันละกัน สร้างซองให้สองอัน เพราะว่า เอ่อ ร้อยกว่าบาทอะ ถ้าอันเดียวก็ ก็พี่มองว่ามันน้อยเกินไปนะคะ ก็เอาตามนี้สองอันละกัน วันนี้มีโค้ดอั่งเปาสองซอง โค้ดอั่งเปาแรกนะคะ คือโค้ดอั่งเปาแรกคือคำว่า <laughs> คิดไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ได้ละ โค้ดอั่งเปาแรกคือคำว่าพรีเมียม พิมพ์ตามนี้ อืม พิมพ์ตามที่ขึ้นไว้ให้ด้านข้างได้เลย ส่วนเวลานะคะ เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาแปดนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาอันต่อไปก็คือคำว่า เอ่อ เอาอะไรดีเนาะ สมาชิก เออ โค้ดอั่งเปาที่สองคือคำว่าสมาชิก เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาที ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ